ขอเจริญพรธรรมะเช้านี้ที่วัดวังหิน สามย่าน จังหวัดระยอง มองเห็นลูกหมุนที่อยู่บนหลังคาวัด ก็ทำให้นึกถึงระบบระบายความร้อน แสดงว่ามีความร้อนอยู่ในตัวอาคาร จึงทำให้มีระบบดึงความร้อนออกมา ทำให้ลูกหมุนหมุน เมื่อชีวิตมีระบบระบายความร้อนบ้าง ก็จะทำให้อย่างน้อยที่สุดก็ไม่เป็นความร้อนที่อัดอั้น เพราะว่าการอยู่ด้วยกันอย่างน้อยๆก็ต้องมีเรื่องกระทบกระทั่งกันบ้าง และมีความร้อนอัดอั้นอยู่ในใจ อย่าได้ทำให้อะไรๆกลายเป็นไฟสุมใจ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตครอบครัวหรือชีวิตองค์กรของการทำงาน ระบบระบายความร้อนในชีวิตของเราก็คือการสร้างกิจวัตร ด้วยการทำหน้าที่อย่างหนึ่งอย่างใด เพื่อเป็นการส่งเสริมสภาวะใจ ให้เกิดการระบายความร้อนไม่เกิดความอัดอั้น เพราะสุดท้ายจริงๆ ไม่ว่าใครจะป่วยไข้โรคอะไรหมออะไรรักษาไม่หาย แต่หมอป่อง รักษาให้หายได้หมด หมอปล่อง ป่องเมน ขอให้ตั้งใจวันนี้ร่วมกันด้วยการระบายความร้อน อย่าเก็บไว้ อึดอัดอะไรท่านทั้งหลาย เราไม่ได้เกิดมาเพื่ออึดอัดอะไร เราเกิดมาเพื่อระบายออก ด้วยการสร้างกิจวัตร นั่งรถไปสวดมนต์ไปนึกถึงแต่ความดี เมื่อคืนบรรยายธรรมกับพระ แปดสิบเก้า รูป บวชถวายพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในบุญสัตมวารครบร้อยวันแห่งวันสวรรคตที่วัดโพรงช้างเผือก วันนี้ที่วัดหนองจอกกำลังเดินทาง ขอเจริญพรปลอดภัยทุกท่าน สาธุ